สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะหนูก็จะมาร้องเพลงให้ทุกท่านได้ฟังกันนะคะ ชื่อว่าเพลงกินรีนะคะ ก็ขอเชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ สุริยงขึ้นทรงรถลับเหลี่ยมบานพด อยู่คนคอนรัดเนสมี สีเหลืองอ่อนนะชมนางกินนอนเนช่างเปรมปรีนันนะกำลังโสภา เยนา ท่านน้อมละมุน ละม่อมเมยทางอินาซี พึ่งแรกรุ่นเนยว่าดังอรุณี อายุสิบสี่ นะสาตา เจ้าเคยมาเล่นนะเป็นนิด จรัน ในหิม มาวันเนพนาวา บางเก็บเล็บ เก็บบุพาสำรางวิญญาของเจ้ากินนกนารี บังคับนารบามไม้ ว่ารำร้อง สนันกอง ทั้งไพสี ทำนักกาปวนเนนายวนยี เสียงเจ้าดิ่งเนประจับใจ สำเนียงน้องเอ๋ยมาร้องรำว่าโอ ว่ากำเนแต่ปางใดว่าอยู่ด้วยกันลัดลัดควรหรือจะพัดกันไป โอแม่พวงน้องมาลายชื่นนราพี่วังท่านน้อมหอมระรื่นจะไปเป็นอื่นเสียแล้วหรือจะหล่นจ้า เสียแรงฉันหวังเอ้ยต้องนั่งโศกาประชนนาละนางเนออกฟูมฟองร่างอยู่พิมนาเจ้ากินนารี เอ้ยเอาปากเตีย เป็นเสียงของว่านอตระนอง ตระนดนดนองนดนองนดนองนดนดนองนดนดนองตระนดนดนองนดนองนดนองตระนดนดนองนดนองนดนองเนช่างถูกหาทำนองเอ้ยจังหวะหวาน บางเอาปากเอ้ยทำเป็นปรี ว่าต่อยตริติตรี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 ติติตรีตริติตรีติตริติตรีตริติตรีติตริติตรี โอ้ แม่สี สบายบางอย่างไรเล่าน้องเอ๋ยมามองมันมาเคินน้องลาคางเอ้ยไปได้เรื่องอันใดเอาแม่แพรสีไพร เสียแรงช่างหวัง ว่าตั้งใจขอเชิญน้องไป อยู่นั่งกับพี่ มาเถิดนะมามาแม่อย่ากลิ่งเอิงเอิงเอยแม่ อย่ากลิ่ง แม่ อย่านิ่งไง อยู่นั่งกับพี่ แม่ก็ประหลาดเอ้ยสะอาดดีเชิญมาไปนะกับพี่ เถิดนะแก้วตา ว่าดอกเอ๋ยว่าดอกรัก ว่าดอกเอ๋ยว่าดอกรักหัวอกน่าจะหักเสียแล้วหรือจ๊ะหล่อนจ้า เสียแรงฉันหวังเอ้ยว่าตั้งใจมาทำไมเมตตาและฉันคงตรอมใจตาย เออ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาชมนะคะ ก็ขอฝากติดตามผลงานของหนูด้วยนะคะ หนูนะคะนกสราวีนะคะ ก็ฝากติดตามผลงานเพลง ผลงาน ที่หนูจะร้องเพลงนะคะ ก็ ขอฝากติดตามผลงานของหนูด้วยนะคะ ชื่อว่า น้องนกสราวีนะคะ หรือว่าในเพจนะคะ น้องนกสราวีพันดิตนะคะ ก็เข้าไป กดติดตามได้นะคะ ก็ขอขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ